ในคืนช่วงฤดูร้อน เป็นคืนที่ดวงดาวเต็มฟ้า มีบ้านหลังหนึ่ง เด็กชายตัวน้อยกำลังมองออกมาจากนอกหน้าต่าง ห้องนอนที่แสนอบอุ่นของเด็กชายต้นกล้า เด็กชายที่กำลังจะถึงเวลานอนของตนเอง และในคืนนี้ คืนที่ดาวเต็มท้องฟ้า เด็กน้อยได้มองออกมานอกหน้าต่าง เห็นแสงสีทองระยิบระยับบนท้องฟ้าในยามราตรี เด็กชายเห็นรูปดาวเป็นสัตว์ต่างๆ จนกระทั่งได้ยินเสียงเคาะประตู คนหลังประตูที่เปิดมาไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นแม่ของเขา คุณแม่เข้ามาหาด้วยความสงสัยว่าทำไมเด็กชายยังไม่นอนหลับเสียที
หนูน้อยของแม่ ไม่ง่วงเลยเหรอเนี่ย งั้นให้แม่เล่านิทานให้ฟังก่อนนอนไหม
จากนั้นคุณแม่ก็เดินเข้ามานั่งข้างๆของเด็กชาย ผมกำลังจะนอนแล้วครับคุณแม่ แต่วันนี้ดวงดาวเต็มไปหมดเลย มันสวยจังเลยครับ
จริงครับ หนูชอบดวงดาวเหรอ
ครับคุณแม่ ตรงนู้นเหมือนรูปสัตว์เลยครับ เหมือนแมงป่องเลย
ใช่เลยครับ รู้ไหมดวงดาวก็มีตำนานเป็นของตัวเองด้วยนะ หนูอยากฟังไหม
อยากฟังครับ
เป็นตำนานในเทพนิยายของกรีก งั้นแม่จะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อ นายพรานหนุ่มรูปงาม ผู้เก่งกาจในวิชาล่าสัตว์ นามว่าโอไลออน กิตติศักดิ์อันเลื่องลือของเขาได้ไปเข้าหูอาร์ทิมิส เทพีแห่งดวงจันทร์ ผู้ชื่นชอบการล่าสัตว์เช่นกัน ครั้งหนึ่ง อาร์ทิมิสได้ชักชวนโอไลออนให้ไปร่วมล่าสัตว์กับเธอ เมื่อทั้งสองสนิทสนมกันมากขึ้น จนเกิดความรัก และเรื่องนี้ได้ล่วงรู้ไปถึงอพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์ พี่ชายของอาร์ทิมิส อพอลโลรู้สึกรังเกียจโอไลออน เพราะมนุษย์ไม่คู่ควรกับเทพเจ้า อพอลโลจึงส่งแมงป่องยักษ์ไปฆ่าโอไลออน โอไลออนและแมงป่องยักษ์สู้กันจนบาดเจ็บทั้งคู่ โอไลออนหนีลงทะเล เพราะคิดว่าแมงป่องยักษ์ไม่อาจไล่ตามมาได้ เมื่อโอไลออนว่ายออกมา ไกลมองเห็นเป็นจุดเล็กๆ อพอลโลเห็นดังนั้น จึงไปเรียกอาร์ทิมิส ซึ่งกำลังซ้อมยิงธนูอยู่ในป่า ให้มาที่ชายหาด พร้อมท้าทายอาร์ทิมิสว่า เจ้าเห็นจุดเล็กๆกลางทะเลนั่นไหม ข้าคิดว่าเจ้ายิงไม่โดนหรอก เมื่อถูกดูหมิ่นเช่นนั้น อาร์ทิมิสจึงแสดงฝีมือ ง้างธนูเต็มแรง และยิงลูกศรออกไป ลูกศรปักลงที่จุดเล็กๆนั้นอย่างแม่นยำ กระแสคลื่นซัดเอาร่างอันไร้วิญญาณของโอไลออนเข้าฝั่ง อาร์ทิมิสร้องไห้ด้วยความเสียใจ ซูส มหาเทพแห่งสวรรค์ บิดาของอาร์ทิมิสเห็นดังนั้นจึงรู้สึกสงสาร จึงได้นำร่างของโอไลออนและแมงป่องยักษ์โยนขึ้นไปบนฟากฟ้า กลายเป็นกลุ่มดาวนายพรานและกลุ่มดาวแมงป่อง โดยให้กลุ่มดาวทั้งสองอยู่ไกลกันที่สุด นี่คือเหตุผลที่กลุ่มดาวทั้งสองอยู่ตรงข้ามกันคนละฟากฟ้า กลุ่มดาวนายพรานจะเห็นชัดในฤดูหนาว กลุ่มดาวแมงป่องจะเห็นชัดในช่วงฤดูร้อน กลุ่มดาวทั้งสองจึงไม่มีวันมาบรรจบพบพานกันได้ค่ะ
อ๋อ เรื่องราวความรักนี่เอง แปลว่า ตอนนี้เราจะไม่เห็นดวงดาวนายพรานใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ สนุกไหมเรื่องที่แม่เล่า
สนุกมากครับ แต่ตอนจบเศร้าไปนิดนึง แล้วแมงป่องที่เท่ขนาดนี้อยากรู้จังเลยครับว่ามีอยู่บนโลกของเราไหม
มีที่คล้ายคลึงอยู่นะ อยากรู้ไหมจ๊ะ
อยากรู้ครับคุณแม่ มีโสบูทัส จิบโบซัส วงศ์บูทิดี ลักษณะภายนอก ขนาดยาวประมาณ 60-85 มิลลิเมตร ลำตัวสีเหลืองทรายถึงน้ำตาลอ่อน มีลายจุดหรือแถบสีเข้มที่แผ่นหลัง หางมีลักษณะเรียวโค้งงอเด่นชัด ปลายเป็นเหล็กในใช้ต่อย แหล่งที่พบ พบแพร่หลายทั่วกรีซ ทั้งแผ่นดินและเกาะ รวมถึงประเทศใกล้เคียง เช่น ตุรกี บัลแกเรีย พบได้ในเกาะซาโมส ถิ่นอาศัย ชอบบริเวณทราย ดินแห้ง มักพบใต้ก้อนหิน ใต้ผิวดิน หรือบริเวณชายหาด ชอบหากินกลางคืน เป็นนอคเทอร์นอล โดยออกหาอาหารและคู่ในเวลากลางคืน กิจกรรมกลางคืนขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและช่วงรอบดวงจันทร์ มักหลบเมื่อพระจันทร์เต็มดวง พฤติกรรมการแพร่พันธุ์ พฤติกรรมการแพร่พันธุ์ เป็นซีเมนแพ็กเกจ และลูกอ่อนจะปีนขึ้นหลังของแม่หลังเกิด พิษและอันตรายต่อมนุษย์ พิษค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับแมงป่องยุโรปทั่วไป แต่โดยทั่วไปภาวะที่อันตรายจะเกิดขึ้นกับเด็กหรือคนสูงอายุ โดยจะมีอาการเจ็บแปล๊บ ปวด บวม แดง ที่ตำแหน่งต่อย ถูกจัดให้อยู่ในระดับ Fairly Toxic หรือประมาณ 3 ต่อ 4 ของระดับความเป็นพิษ โห ตัวนี้น่ากลัวมากเลยครับคุณแม่ พิษแมงป่องเราไม่ควรไปยุ่งกับมันเลย
แต่มีแมงป่องที่มนุษย์สามารถนำมาศึกษาได้ด้วยนะ
จริงเหรอครับ แมงป่องตัวไหนมีประโยชน์อย่างไรกับมนุษย์บ้างครับ
งั้นแม่จะพูดให้ฟังอีกตัวแล้วลูกต้องนอนแล้วนะ
ครับคุณแม่
ไททัส ตรินิตาติส วงศ์ บูติตี้ ชื่อทั่วไปแมงป่องหางหนา แมงป่องหางหนา เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของตรินิแดดและโตเบโก มีการกระจายพันธุ์ที่จำกัดในเวเนซุเอลา สายพันธุ์นี้มีความสำคัญทางด้านการแพทย์ เนื่องจากพิษอาจส่งผลให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ และไมโอไซโตไลซิสแข็งตัว และความล้มเหลวของระบบทางเดินหายใจที่อาจถึงแก่ชีวิตในกรณีของเด็กเล็กและผู้สูงอายุและอ่อนแอ ในกรณีการศึกษาที่นำสัตว์ทดลองมาทดลอง พิษที่ไม่ร้ายแรงมีผลสูงต่อตับอ่อนอักเสบเฉียบพลันในหมู่ผู้รอดชีวิต การฉีดไตรนิตาซิส พิษดิบเข้าเส้นเลือดดำเข้าไปที่สุนัขที่อดอาหาร ซึ่งดมยาสลบกระตุ้นการหลั่งของตับอ่อนภายนอก และการปล่อยอินซูลิน พิษกระตุ้นการปล่อยอะไมเลสจากตับอ่อนของหนู โดยไกลโคลีน นิยมมาศึกษาพิษที่มีผลต่อระบบประสาทและหัวใจ เช่น นิวโรทอกซิก คาร์ดิโอทอกซิก ใช้ในการพัฒนายาแก้พิษ ใช้ศึกษาผลต่อหัวใจ เช่น ไมโอคาร์ดิทิส พิษแมงป่องได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นแหล่งเปปไทด์ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพมากมาย ซึ่งอาจมีศักยภาพในการรักษา เหล่านี้รวมถึงสารประกอบที่มีคุณสมบัติต้านจุลชีพ ต้านเนื้องอก ต้านการอักเสบ ต้านการสร้างหลอดเลือด และยาแก้ปวด
อืม แมงป่องก็ไม่ได้มีแค่พิษที่อันตราย มีส่วนช่วยในการแพทย์ การรักษาด้วยนี่ครับ
ใช่แล้วจ้ะ เอาอย่างนี้ลูกต้องนอนได้แล้วนะ พรุ่งนี้แม่มีเซอร์ไพรส์ด้วยจ้ะ
ได้ครับ ฝันดีครับคุณแม่ เสียงไก่ขันในยามเช้าคือเสียงปลุกเด็กชาย เด็กชายลุกออกจากเตียงล้างหน้าแปรงฟัน จากนั้นก็ได้ยินเสียงคุณแม่ตะโกนมาจากในครัวว่า
ต้นกล้า มาที่ห้องครัวเร็ว แม่มีอะไรจะให้ดู
เด็กชายรีบวิ่งไปที่ห้องครัว พร้อมนั่งลงบนเก้าอี้ อะไรเหรอครับแม่ แม่เดินมาพร้อมกับจานข้าวที่แสนจะธรรมดา แต่ในนั้น คุณแม่ นี่แมงป่องนี่ครับ มันกินได้จริงหรอ
กินได้สิจ๊ะ นี่คือแมงป่อง
สปีชีส์ เฮเทอโรเมตัส วงศ์ สกอร์พิโอนิเดส ชื่อทั่วไป แมงป่องป่าดำ ถิ่นที่อยู่ พบในลาว เวียดนาม มาเลเซีย ไทย อินโดนีเซีย ลักษณะเด่น ตัวใหญ่ขนาด 10-15 เซนติเมตร สีดำเงา ก้ามใหญ่ พิษอ่อนมาก ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ คนนิยมเอามาทอดหรือย่างขายเป็นของกินเล่นในตลาดนักท่องเที่ยว เช่น ถนนข้าวสารในกรุงเทพและในประเทศจีน รสชาติกรอบคล้ายปูหรือกุ้งแห้งขึ้นอยู่กับการปรุง เมนูแมงป่องทอดสมุนไพร ใช้แมงป่องตัวใหญ่ขนาด 4-5 นิ้ว ซึ่งหาจากธรรมชาติ นำมาเด็ดปลายหางออกแล้วล้างทำความสะอาด จากนั้นนำไปพักให้แห้งเพื่อป้องกันการเหนียว ซึ่งในการทอดจะใช้น้ำมันพืชตั้งไฟให้ร้อนจัดและนำแมงป่องลงไปทอดประมาณ 2-3 นาที จึงนำใบเตยที่หั่นแบบหยาบใส่ลงไปทอดรวมกันเพื่อให้มีกลิ่นหอม ทานกับซอสปรุงรสและซอสพริก ข้อควรระวังในการทานแมงป่อง ถ้าไม่ถอนเหล็กในหรือไม่ทำความสะอาดอย่างถูกต้อง อาจจะมีสารพิษตกค้าง พิษแมงป่องจะถูกทำลายบางส่วนเมื่อผ่านความร้อนจัด แต่ไม่แนะนำให้ทานแบบดิบ บางคนอาจจะแพ้โปรตีนจากแมงป่องหรือสารพิษในตัว อาจจะมีการแพ้รุนแรง เช่น ผื่น ลมพิษ หายใจลำบาก และหากไม่ได้ปรุงสุกอย่างเพียงพออาจจะปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียจากดิน ซากสัตว์ที่แมงป่องกิน หนาม ก้าม หรือเปลือกแข็ง อาจจะบาดช่วงลำคอและปากได้ ในตอนตกเย็นของวันเดียวกัน เด็กชายนั่งเล่นอยู่ที่ม้าหินอ่อนตรงสวนหลังบ้าน จากนั้นคุณแม่ก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับกล่องบางอย่าง
แม่มีอะไรจะให้ด้วย
อะไรเหรอครับคุณแม่ ผมไม่กินแมงป่องแน่ อย่ามาแกล้งผมนะ
ไม่ใช่แน่นอน แต่เป็นแมงป่องตัวเป็นๆเลยต่างหาก
คุณแม่จะเลี้ยงเหรอครับ
ให้ลูกเป็นคนเลี้ยงต่างหาก
แล้ววิธีเลี้ยงต้องเลี้ยงยังไงเหรอครับ
การเลี้ยงแมงป่องทะเลทรายต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายรายการ มีวิธีการเลี้ยงเบื้องต้นดังนี้ 1. จัดเตรียมที่อยู่ที่เหมาะสม กล่องควรมีขนาดใหญ่พอที่แมงป่องจะเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวก และมีพื้นที่สำหรับขุดรู วัสดุที่ใช้ทำกรงควรเป็นวัสดุที่ไม่เป็นพิษต่อแมงป่อง เช่นกระจกหรือพลาสติก ควรมีฝาปิดที่แข็งแรงและระบายอากาศได้ดี เพื่อป้องกันแมงป่องหนีและรักษาความชื้นภายในกรง วัสดุรองพื้นควรใช้ทรายทะเลทรายที่แห้งและสะอาด เป็นวัสดุรองพื้นเพื่อให้แมงป่องสามารถขุดรูได้ ควบคุมสภาพแวดล้อม รักษาความชื้นภายในกรงให้เหมาะสม โดยการฉีดน้ำเป็นครั้งคราว ระบายอากาศในกรงให้ถ่ายเทเพื่อป้องกันการสะสมของความชื้นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ แสงสว่าง แมงป่องทะเลทรายเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ไม่จำเป็นต้องมีแสงสว่างมากนัก ควรมีมุมมืดให้แมงป่องหลบซ่อนค่ะ การให้อาหาร ให้สัตว์จำพวกแมลงขนาดเล็ก เช่นจิ้งหรีด หนอน หรือแมลงสาบ ให้อาหาร 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือความเหมาะสมกับขนาด และอายุขัยของแมงป่อง การดูแลความสะอาด ทำความสะอาดกรงเป็นประจำ เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและเศษอาหาร เปลี่ยนวัสดุรองพื้นเป็นประจำ เพื่อรักษาความสะอาดและป้องกันการสะสมของเชื้อโรค ระวังแมงป่องหนี ตรวจสอบกรงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันแมงป่องหนีด้วยนะคะ ข้อควรระวัง แมงป่องทะเลทรายมีพิษ ควรระมัดระวังในการจับและเคลื่อนย้ายแมงป่อง หลีกเลี่ยงการสัมผัสแมงป่องโดยตรง เพราะอาจจะถูกต่อยได้ ควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสายพันธุ์แมงป่องทะเลทรายที่ต้องการเลี้ยงให้ดีก่อนนำมาเลี้ยง เพื่อให้สามารถจัดสภาพแวดล้อมและอาหารที่เหมาะสมได้ หากมีข้อสงสัยหรือปัญหาในการเลี้ยง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแมงป่องค่ะ